ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดู <laughs> รถโหลดเตี้ยลง นิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็ไล่น้ำมันใหม่ นี่ครับทรงเซ็งเลยครับ ถ่ายนี่ครับถ่ายนี่ถ่ายรถครับ เดี๋ยวผมเห็นไปตรง
โอ้ย
กล้องลุกเลย นี่ครับ มาดูโชว์ครับมาดูโชว์ นี่ครับ
โอ้โห
เตี้ยลงครับเตี้ยลงแต่ดูทรงรถครับไปดูทรงรถ หน้าเตี้ยตัวเตี้ยตัวใหม่ เดี๋ยวขี่ออกไปให้ดูครับ <laughs> กุญแจหายครับ
อ้าว ได้ครับ
ระวังโทรศัพท์โดนน้ำนะช่าง
เดี๋ยวเปียกเลยนะ เอ้าขยับไปถ่ายได้ป่ะเนี่ย
ให้มงรัวหน่อยก็ได้
อ๋อ ยังไงครับ
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
ทรงยางเท่เลย
ขับไหมครับขับไหม
ไม่อะไรครับ ตากฝน